นุช เราอยากแนะนำคำอธิษฐานข้ามปีที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยกล่าวไว้ว่า ให้อธิษฐานเพื่อส่งเท้าปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วงประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้าหรือใกล้เที่ยงคืนให้นุชไปนั่งหน้าพระพุทธรูป บูชาพระนึกถึงพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์เทวดาพรหมครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณทั้งหลาย จากนั้นตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ความซวยทั้งหมดความยากจนจงไปกับปีเก่า และขอให้ความรวยความดีความโชคดีจงมากับปีใหม่ หลังจากนั้นให้คาถาให้ภาวนาคาถาเงินล้านไปเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นปีใหม่ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานอีกรอบนึงว่าขอให้ความซวยจงหายไปพร้อมปีเก่าฉันต้องการความรวยจากปีใหม่ ท่านกล่าวไว้ว่าถ้าทำอย่างนี้เป็นประจำจะดีมาก ชีวิตจะทรงตัวมีเงินเหลือใช้ทำทุกวันก็เป็นสมาธิทำเวลาไหนก็ได้นะนุชนะ อ่า พระคาถาเงินล้านก็คือตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวว่านาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาภติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาลือหาหาลือลือขอให้โชคดีนะนุชแล้วจะได้มีตังมาซื้อเปียกให้แมวแมวอย่างเราด้วย